สวัสดีครับ ปีนะครับ ศูนย์รถยนต์มือสองเต็นท์ UK Car นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้พบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมีรถกระบะสี่ประตูยกสูง สภาพสวยๆมาอัปเดตมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ สำหรับตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ สวยจัดสวยจริงสภาพนางฟ้าเลยทีเดียว เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงไมล์น้อยมากๆนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่มองหารถกระบะสี่ประตูยกสูง ไว้ใช้งานอยู่ก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ สำหรับตัวนี้เป็น Toyota VIGO Champ นะครับ ตัว Prerunner ยกสูงโรงงานนะครับ เป็นตัว สองจุดห้า อี เกียร์ธรรมดา บอดี้รถปี สองพันสิบสาม นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน กว่าโลเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ไมล์แท้เช็คศูนย์รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ ส่วนราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้มีโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ ท่านใดหรือลูกค้าท่านใดที่ต้องการซื้อสดก็ เราฟรีค่าโอนให้ด้วยเช่นกันนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมโอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้ จะสวยขนาดไหนนะครับ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ สำหรับ Toyota VIGO Champ ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะครับ สำหรับตัวบอดี้ไม่เคยผ่านการทำสีเลยนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดง เลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆนะครับ สภาพนี้หายากนะครับ สภาพนี้หายากมากๆนะครับ เป็นรถสีขาวเป็น อ่าสียอดนิยมด้วยนะครับสำหรับล้อของเขาจะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ เป็นตัว ตัวล้อก็จะเป็นตัวสีบอลนะครับ เป็นขอบ สิบเจ็ด ตัวนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ด้วยนะครับ และกันสาดที่ประตูสีบานนะครับ ตัวนี้ก็มือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับ ตัวนี้ให้บันไดข้างมาด้วยนะครับ ตัวนี้ออปชั่นน่าสนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านท้ายนะครับ ส่วนด้านท้ายของเขานะครับ ก็จะมีฝาปิดท้ายกระบะนะครับ เปิดปิดไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราชมรอบนอกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูฝาท้ายกัน สำหรับตัวบอดี้ไม่เคยผ่านการทำสีเลยนะครับ สวยมากๆ สวยจริง พี่ๆท่านไหนหรือลูกค้าท่านใดได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับ สำหรับ โชว์รูมของเราเต็นท์ของเรานะครับ ส่วนมากก็จะเป็นรถบ้านนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงไมล์น้อยๆนะครับ ซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงนะครับ ตัวนี้เป็นรถสีขาวเป็นสียอดนิยมนะครับสำหรับตัวบอดี้นี่ไม่เคยผ่านการทำสีเลยนะครับ บางเดิมทั้งคันคุ้มสุดๆครับกับตัวนี้บอกเลยว่าสภาพนางฟ้าครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวฝาท้ายกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับ ฝาท้ายที่เป็น ระบบเปิดปิดไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดปิดไฟฟ้านะครับ เป็นตัวฝาครอบกระบะท้าย ใส่ของวางของสัมภาระนี่ไม่เปียกฝนไม่โดนแดดแน่นอนนะครับ ตัวนี้ถือว่าคุ้มสุดๆ แล้วก็ในส่วนของ พื้นกระบะตัว liner นะครับ ตัว liner ก็สภาพดีนะครับ ตัวนี้ไม่มีบรรทุกนะครับ เจ้าของเดิมไม่ไม่ไม่เขาไม่เคยบรรทุกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ liner นะครับ อันนี้ก็จะ เปิดปิดไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ สำหรับตัวเครื่องก็เป็น สองจุดห้า นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ตัวนี้มี อ่า เป็นตัว วี เอ็น Turbo นะครับ สำหรับตัวเครื่องสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ผ่านการใช้งานมาแค่ หกหมื่นเก้าพัน กว่าโลนะครับ ตัวเครื่องถือว่าสมบูรณ์ทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตัวเครื่องแห้งนะครับ ไม่มีน้ำมันซึมน้ำมันเยิ้มนะครับ สีแต้มต่างๆนะครับ ตามนิ้วที่ผมชี้ สีทุกอย่างยังแบบเข้มนะครับ อยู่ตำแหน่งเดิม นะครับ สีแต้มนะครับ ทุกอย่างตรงกันนะครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหัวน็อตนะครับ หัวน็อตก็เช่นกันนะครับ ฝาไม่มีแกะไม่มีถอด หัวน็อตยังคมเหลี่ยมยังดีนะครับ สำหรับตัวเครื่องก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ผ่านการใช้งานมาแค่ หกหมื่นเก้าพัน กว่าโลเท่านั้นก็ถือว่า น้องๆป้ายแดงนะครับ สำหรับรถปีนี้นะครับ ปี สองพันสิบสาม ก็ใช้กันยาวๆเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็ยังใหม่อยู่นะครับ แบตเตอรี่ปีที่แล้วนะครับ ปีหกสี่เดือนเดือนห้านะครับ สวยสวยสวยมากๆครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของออปชันภายในกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับสำหรับตัวนี้เป็น Toyota VIGO Champ สองจุดห้า E PRERUNNER นะครับ ตัวยกสูงโรงงานเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวนี้ออปชันที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้า สี่บานนะครับ แล้วก็มองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ให้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมานะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีจอตัว dvd ด้วยนะครับ ตัวนี้มี Navigator มาให้ด้วยนะครับ อ่า เป็นระบบนำทาง Navigator นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถเล่น อ่า dvd ได้นะครับ แล้วก็เล่น usb ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ปรับ แอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้หน้ากากตรงตรงกลางตรงฟอนต์ของวิทยุก็จะเป็นอ่า ชุดสีเงินนะครับ สำหรับตัวคอนโซล ตัวคอนโซลพวงมาลัยต่างๆไม่มีรอยเลยนะครับ สภาพสวยกริบเลยนะครับ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวหลังคานะครับ หลังคา ค่อนข้างสะอาดนะครับ ไม่มีคราบแบบชากาแฟอะไรต่างๆนะครับ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวเบาะ เป็นเบาะกำมะหยี่เดิมๆจากโรงงานนะครับ ตัวเบาะไม่มีทรุดไม่มีขาดนะครับ เบาะเต็มทุกตัว สวยทุกตัวนะครับ ตัวนี้ภายในห้องโดยสารก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ค่อนข้างกว้างอยู่นะครับ ตัว VIGO Champ อันนี้ก็จะเป็นเบาะ ผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ตัวเบาะยังสวยแน่นนะครับ ไม่มีขาดไม่มีแตกไม่มีทรุดไม่มีขาด ถือว่าคุ้มสุดๆนะครับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดได้ไปถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ใช้กันยาวๆเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ อันนี้เราลองดูมุมกว้างนะครับ สำหรับ ลูกค้าหรือพี่ๆท่านใดที่ต้องการซื้อผ่อนนะครับ ตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับ คือฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับสำหรับดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างถูกนะครับ แล้วก็สำหรับ ท่านใดที่ซื้อสดนะครับ ของเราก็ไม่มีแวตนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ จ่ายค่าโอนให้ฟรีนะครับ จบราคาไหนราคานั้นไม่มีบวกแวตเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในฝั่งด้านซ้ายกันนะครับ สำหรับตัวนี้มี กล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ กล้องมองหลังเวลาถอยนะครับ มีกันชนหลังมีบันไดข้างซ้ายขวานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับ เดี๋ยวเราชมรอบนอกกันอีกทีนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota VIGO Champ นะครับ สองจุดห้า อี Prerunner ตัวยกสูงโรงงานนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดานะครับ บอดี้รถเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน กว่าโล ตัวนี้ไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เราการันตีให้เลยนะครับ ส่วนบอดี้ตัวรถไม่เคยผ่านการทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ สำหรับสภาพเครื่องยนต์ เกียร์ ช่วงล่าง อะไรต่างๆนี่ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ผ่านการใช้งานมาแค่ หกหมื่นเก้าพัน กว่าโลเท่านั้นนะครับ ก็สภาพ น้องๆป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับ ภายในก็ค่อนข้างสะอาดนะครับ ออปชั่นก็มีเป็น กุญแจรีโมทนะครับ กระจกไฟฟ้ามองข้างปรับพับไฟฟ้า ตัวนี้มี เนวิเกเตอร์ มาให้นะครับ เป็นจอ dvd แล้วก็พร้อมกล้องมองหลังนะครับ เสียงเครื่องก็ค่อนข้างเงียบนะครับ เงียบมากๆ ตัวเครื่องสมบูรณ์นะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ หรือจะเข้ามาชมรถ ตัวจริงได้ที่โชว์รูมของเรานะครับ อยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามา มาลองชมลองขับดูนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่แวะเวียนเข้ามาชม แค่นี้เราก็ดีใจแล้วครับ ก็ รบกวนฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดติดตาม ไว้นะครับ เผื่อมีรถใหม่ๆสภาพสวยๆเข้ามา เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้จะได้ไม่พลาดกันนะครับ หรือจะเข้าไปดูรถเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ของเรานะครับ พิมพ์คำว่า UK Car รถยนต์มือ รถยนต์มือสองคัดสภาพเพื่อคุณนะครับ เรายังมีรถอีกมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายราคาให้เลือกให้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ คลิปวิดีโอหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ